สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนหลักสิบและหลักหน่วยนะคะ สอนโดยครูแพรวหรือครูภัทรวรรณนั่นเองนะคะ ก่อนที่จะไปรู้จักเลขหลักสิบหลักหน่วยนะคะ มารู้จักคำว่าเลขโดดก่อน เลขโดดคืออะไร เลขโดดก็คือตัวเลขพื้นฐานนะคะ 10 ตัวเลย จะมีเลข 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ 10 นะคะ ต่อมานะคะเรามาดูหลักสิบกับหลักหน่วยนะคะ หลักสิบคืออะไร หลักสิบคือหลักที่อยู่ถัดจากหลักหน่วยไปทางด้านซ้ายนะคะ ส่วนหลักหน่วยคือหลักที่อยู่ทางขวาสุดนะคะ ตัวอย่างเช่น มีเลข5 14 54 มีเลข 5 กับเลข 4 นะคะ เลข 5 นะคะ จะเป็นหลักสิบเนาะ ฝั่งนี้นะคะ จะเป็นหลักสิบ ส่วนขวามือจะเป็นหลักหน่วยนะคะ มาดูโจทย์ข้อ 1 กัน ครูแพรมีกระป๋องสี ภายในกระป๋องสีนะคะ จะมีแท่งสีเต็มเลยกี่แท่งนะ เรามานับกันดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีแท่งสีทั้งหมด 10 แท่ง ต่อมานะคะ มาดูกระป๋องที่ 2 กัน กระป๋องที่ 2 มี 1 2 3 4 5 6 มี 6 แท่ง กระป๋องที่ 1 มี 10 แท่งนะคะ กระป๋องที่ 2 มี 6 แท่ง 10 บวก 6 เป็น เก็บ 10 ไว้ในใจ ชูขึ้นมา 6 นิ้วนะคะ 10 แล้ว 11 12 13 14 15 16 นั่นเองนะคะ คำตอบคือมีทั้งหมด 16 แท่งนะคะ เราจะมาแบ่งเลข 16 นะคะ ว่าเลขไหนเป็นหลักสิบ เลขไหนเป็นหลักหน่วยนะคะ เลขที่อยู่ทางด้านซ้าย เจอไหม คือเลข 1 ตรงนี้คือหลักสิบนะคะ ต่อมาหลักหน่วยคืออยู่ทางด้านขวา เลขอะไรเอ่ย เลข 6 เพราะฉะนั้น หลักสิบคือเลข 1 นะคะ ตรงกรอบที่ครูเพียวใส่ข้างล่างนะ หลักหน่วยคือเลข 6 นั่นเอง ต่อมาค่ะข้อ2ครูแพรวมีแท่งดินสอนะคะ สีแดงนะคะ กี่แท่งนะเรามานับด้วยกันนะคะ เริ่มจากซ้ายมือหนูก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 แท่ง ซ้ายมือมี 12 แท่ง ต่อมาไปขวามือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขวามือมี 10 แท่ง 12 กับ 10 บวกกันเป็นเท่าไหร่นะ 12 แล้ว 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22ผลรวมคือ 22 แท่ง แบ่งเป็นหลักสิบหลักหน่วยคือ หลักสิบคือหมายเลข2 2ไหนคือ 2 ทางด้าน ซ้ายมือนะคะ ส่วนหลักหน่วย ตัวเลขเหมือนกันเลยนะคะ คือแต่เป็น2ทางด้านขวามือนั่นเองนะ ต่อมาค่ะ ข้อ3 ข้อ3ครูแพรวมีหนังสือมาให้ กองหนึ่ง เรามานับก่อนว่าภายใน1กอง มีหนังสือทั้งหมดกี่เล่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หนังสือที่ซ้อนกันอยู่เนาะ เป็นกองกองเนาะ มีกองละ10เล่ม 3กองก็เป็น30เล่มนั่นเอง แล้วมาบวกทางด้านขวามือมีกี่เล่ม 1 2 3 4 5 6 มีทั้งหมด6เล่ม รวมกันเป็น36นะคะ หลักสิบคือเลข3 หลักหน่วยคือเลข6สำหรับการบ้าน ครูแพรวขอฝากไว้นะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ หน้าที่123เนาะ ตรงหัวข้อที่2 ชื่อว่าหลักสิบและหลักหน่วย เขาบอกว่าอะไร ให้เขียนตัวเลขแสดงจำนวนหลัก จำนวน2หลักให้ถูกต้อง ให้แบ่งเป็นหลักสิบกับหลักหน่วย เห็นไหม เขาแบ่งมาให้เป็นหลักสิบกับหลักหน่วย หลักสิบคือ5 หลักหน่วยคือ2รวมกันเป็นเลขอะไรนะคะ ค่ะสำหรับการบ้านวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ